สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี แรกของผมนะครับ วันนี้จะมาเช่าพระกับเซียนพระนะครับ
มาสะดึกเลยนะพี่วันนี้
อ่าพอดีนัด ติดธุระพอดีนัดที่เซียนพระท่านหนึ่งเอาไว้ รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้ว เดี๋ยววันนี้ลองไปชมกันว่า วันนี้ผมจะเช่าพระอะไรบ้าง เดี๋ยวรอไปชมกันเลยครับ เป็น อี พี แรกนะครับ ผมอาจจะเอ่อพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะตื่นเต้นครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตามมาครับผม มาครับ ตามมาครับผม อ่า ร้านจะอยู่ชั้นสามนะครับพันทิพย์งามวงวานครับผม นี่นัดเรียนไว้ สวัสดีครับ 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 นัดพี่เฉินไว้ครับ พี่เฉินอยู่ไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้เราอยู่หน้า ร้านลังเทพนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพระกันนะครับ
อ่ะ มีมีพระในใจมาไหมพี่
อ่า เรียบร้อยครับ ติดอ่า ดูในดูใน เฟซบุ๊ก พี่เฉินมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เขาเปิดช่องใหม่ด้วยนะพี่วันนี้เปิดช่องใหม่ด้วย
สวัสดีครับ
อ่านี่ได้ข่าวว่าเขาเปิดช่องใหม่ด้วยนะครับ นี
อ่าอันนี้มีช่องของตัวเองแล้วครับ
่ เตรียมเตรียมเตรียมเขาตอนนี้เขาเตรียมทำคอนเทนต์นะฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นยูทูบเบอร์แมนแล้ว
ยูทูบเบอร์เลียนแบบพี่เฉินเลยครับ
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างพี่หลิว
ครับ
ตั้งแต่อ่าไปโอ้โหวันนี้ นี่
นี่ตั้งแต่เช่าพี่เฉินไปวันนี้
นี่โชว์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 หน่อยโชว์หน่อย
เช่า
นี่ อันนี้ก็คือหลวงปู่ทิมนะฮะ
หลวงปู่ทิม
ติดรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
นะฮะอันนี้แชมป์นะครับอันนี้หลวงพ่อคม
อ่า หลวงพ่อโพธิ์ช่างแค
อันนี้ก็ของพี่เฉินเหมือนกัน
อ่านี่
อันนี้ก็หลวงพ่อคง
วัดวังสำรสนะฮะ
วัดวังสับปะรดอันนี้
และอันนี้ก็
หลวงปู่ทวดนะครับ หน้าทอหลังเสาอากาศอ่า
อ่า นี่
สวยเทพทุกองค์ครับ
เป็นไง ก็
ติดใจครับ
ติดใจใช่ไหมติดใจ
ติดใจครับ เอาไปแห่มา
อ่าเออเป็นไง
โอ้โห
นี่ผมอยากจะถามพี่นิดนึงนะ
อ่ะ
เอ่อ พี่จากที่กลับมาเล่นพระอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่เช่าพระเนี่ย
ครับ ครับ
หลายล้านหรือยังตอนเนี้ยหมายหมายถึงว่ามีกี่เจ้าแล้วที่พี่พี่เช่าบ้าง
อ๋อ แต่ละร้าน อ๋อ
อ่า
น่าจะเป็นสิบสิบเจ้าแล้วครับ
เป็นสิบเลยเหรออ๋อ
หลายหลายร้านแล้วครับ ครับ
แล้ววันนี้มาพี่หลิวเป็นยังไงฮะ วันนี้อยากอยากอะไรติดใจอะไร
วันนี้ติด ติดใจครับ วันนี้มาบุกอีกรอบครับ
นี่ขายไปที่ที่ได้จากผมไปนี่มีปล่อยปล่อยไป
ขายขายขายไปหลายองค์แล้วครับ
ก็มีขายใช่ไหม
มีขายมีขายไป
เออ พอจากสมัยก่อนตอนที่พี่หลิวเนี่ยเออเคยเช่าพระ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังจับจุดไม่ได้อะ
ใช่
ตอนนั้นเช่าแล้วขายแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็เช่าพระแบบ
ส่วนใหญ่แบบมันขายแล้วมันยังไงมันมันได้กำไรไหมมันอะไรไหม
ขายไม่ค่อยได้ ขายขายก็ขายขาดทุน
ขาดทุนเหรอ
ขาดทุนแล้วพอจะขายจะใช้เงินก็
เออ
พอจะใช้เงินไปขายคืนเขาก็ไม่รับคืน
ไม่รับคืนด้วยอ๋อแต่พอมาตอนนี้อ่าเช่าของที่ร้านลังเทพไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
ผลตอบรับ
พอมาคุยกับพี่เฉินแล้ว อ่า พี่เฉิน รับประกัน
อ่ะ
อ่า สวยแท้
เดิมอ่า
แชมป์เดิม แพงไม่ว่าแต่รับประกันซื้อคืนเนี่ยดีตรงนี้ครับผมใช่
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ก็หักแปดสิบเปอร์เซ็นต์พวกกัน
หักหักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ก็คือสามารถ อ่าเปลี่ยนมาเป็นเงินได้อ่าอะไรเงี้ยมันก็ดีตรงนี้ตรงที่ตรงที่
ใช่ใช่ อืม
อ่า
คือ
ดีเซียนทั่วไป
วงการพระเนี่ยคือก็มีทั้งมันธรรมดานะเหมือนทุกวงการก็คือมันจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ใช่
ก็คือเวลาจะซื้อจะขายเนี่ยก็คือต้องตกลงกับการไอ้นี่ให้ดีว่าเออเขาจะรับประกัน
ใช่ ใช่ รับประกันคืนไหม
เนี่ย หัก กี่เปอร์เซ็นต์แล้วภายในกี่หรือตลอดชีวิตไหมอะไรนี้ต้องเช็คให้ดีแล้วต้องทำสัญญา
ครับ อ่าฮะ ใช่
เอง
ไม่รับเลย
เออไม่
ขายแล้วขายเลย
อ่า
ทิ้งเลยอะไรเงี้ยไม่ดูแล
แล้ว อ่าก็ก็เจอมาเยอะใช่ไหมพี่เออ่
<laughs> เจอมาเยอะใช
แล้ววันนี้เป็นไงอยากมาได้อะไรเพิ่มเติมบ้างพี่
วันนี้เอ่อมีครับ
มีในใจไหมครับ มีในใจไหม
มีมีจดโพยไปอีกวะเนี่ย
มีโพสต์
มีมีมีวันนี้ <laughs> ผมเอฟซี
เออโอ้โหมาแบบซื่อๆอีกแล้วลูก
พี่เฉินไม่ได้เลย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออเห็นพี่เฉินโพสต์ลงเฟซปุ๊บผมจดไว้เลย
อ่า
เออ
อ่าอันนี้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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่าให้ฝากเอาไปวางไว้ก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องถืออ่าเดี๋ยวจะฝากวางไว้ตรงนู้นก่อนนะ
มีมาเป็นเล่มเลยครับ อ่าฮะได้ครับ วันนี้จะเยอะนิดนึง
อ่า
มาเป็นโพยอีก
อ่าฮะ
จดโพยเลย
มาเป็นโพยเลยครับจด
นี่จดนี้ไปมาจากไหนครับดูทาง YouTube
แต่พี่นี่แต่พี่นี่ เห็นผมทำคอนเทนต์ไปชุดนั้นพี่แม่งล่อจองแม่งกระจายเลยนะคือมาแบบโทรมาคิวแรกเลยพอคอนเทนต์
<laughs>
on ปุ๊บ
ครับ
โทรมาเลยคอมเมนต์อะไรแหลกเลย
หลังไมค์กระจาย
เออ
ทั้งหน้าเฟซทั้ง YouTube
ก็ มีมีชุดปู่ทวดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะ
<laughs> เออฮะ ชุดปู่ทวด
เดี๋ยวนะมีมีรุ่นไหนบ้างนะ
อ่าฮะ อ่าเห็นผมเห็นมีตะกรุดทองคำ
ปู่ทวด อ่านี่นี่
อ่าจัมโบ้หลวงปู่ทวดอ่ารุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
อ่าอันนี้รุ่นหนึ่งอ่า
รุ่นหนึ่ง อ่าแล้วก็เม็ดแตงศูนย์แปด
ไม่แต่
อ๋อไม่แต่ถึงแบบอันนี้
อ่าฮะแล้วก็พระโคะ
พระโคพิมพ์เล็กใช่ไหมอ่า
อ่าฮะพระโคะแชมป์โลกครับผมพระโคะแชมป์โลก
แต่นี้แชมป์จริงๆได้มาองค์นี้สวยสุดเลย
อ่าฮะ ใช่ครับแล้วก็ เอ็ม สิบหก
เอ็ม สิบหก อ๋อเอ็ม
อ่าเอ็ม
สิบหก มีคู่หนึ่งอ่า
สิบหกคู่หนึ่ง
เอ็มสิบหกที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยแหละ
นี่ เอ็ม สิบหก นี่นะเป็นพระที่ราคาไม่สูงแล้วก็
นะ ครับ
อ่า
น่าใช้ เพราะว่ารุ่นนี้ชื่อ
ใช่
เอ็ม สิบหก ก็อย่างที่บอกเลย
ใช่
โดนยิงถล่มรุ่นนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยห้อยนะ
เนี่ยผมตามคอนเทนต์นั้นมาเลยเออแล้วก็หน้าหน้าเลื่อนครับ
อ๋อหน้าเลื่อนมีสององค์
มาเรือน
องค์ไหนก็ได้มันสวยคู่อ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้องค์หนึ่งโอเค
สององค์ แล้วก็จะมีหลวงพ่อคง
หลวงอ่าหลวงพ่อคงเออเห็นบอกว่าวันเนี้ย
ครับ
เหมือนทำไมอยู่ๆเหมือนเหมือนพี่หลิวเนี่ยเหมือนอยากได้หลวงพ่อคงมากขึ้นเพราะอะไรเนี่ยพี่
ก็วันนั้นเช่าหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงพี่เฉินไปแล้วมีลูกค้าโทรมาสนใจเยอะ
อ่ามาทางนี้ทางนี้ทางนี้เลยครับ เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วเช่าไปแล้วเห็นราคา
อ๋อ ราคากำลังดี
ราคากำลังดี
อ่า
ก็เลย
ราคามันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อคงวัดบางสับรถเนี่ย
ครับ
คือเมื่อตอนอ่า ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วนะก็ยังเงียบๆอยู่นะแต่ผมมาเริ่มไล่เก็บหลวงพ่อคงวัดบางสับรถมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วราคาเนี่ยค่อยๆทะยานตั้งแต่ช่วงอ่าปีใหม่อ่ะเดือนหกเนี่ยเขาเรียกชะลอตัว
อืม อืม
ชะลอตัวเพราะอะไรเพราะราคามันขึ้นสูง
อ่า
ของไม่มีเริ่มไม่มีหมุนเวียน
อ่า
แล้วราคาเนี่ยเซียนเริ่มซื้อเข้ายากขึ้น
อ่าฮะ
คือแล้วพอผ่านไปมันก็จะเหมือนกับว่าชะลอตัวนิ่งๆเงียบๆอยู่ประมาณสักสองเดือนพอสองเดือนเสร็จปุ๊บทำไงอ่ะ
อืมอ่า อ่า
เซียนถ้าคุณ ไม่ซื้อเข้าราคารับราคาใหม่ไม่ได้แล้วคุณจะไปขายอะไรสายหลวงพ่อคง
อ่าอ่าฮะ
สุดท้ายก็ต้องกลับมาซื้อตอนนี้ราคาก็เลยเริ่มกลับมาแรงขึ้น
อืม เหมือนปรับฐานเหมือนหุ้นอ่าเหมือนหุ้นปรับฐานปึ๊บ
อ่าใช่ใช่มันก็เหมือนหุ้นก็ดูอย่างอย่างตอนนี้ที่แรงก็บาล้าว
บาแล้วอ่าฮะ
บาล้าวนี่แรงเลยบาล้าวนี่คนขายทะลุหลักแสนขึ้นกันหลายคน
อ่า
แล้วก็
อ่าฮะ
คือ
ไพลี
ใช่ไพลีใหญ่ก็แรงขึ้นมาคือมันเริ่มมีหลายๆรุ่นอย่างบาอ่าอะไรนะจับบาท
ให้ดี อืม จับบาท
จับบาทนี่ตอนนี้องค์เทพๆนี่เขาก็บอกว่าขายกันถึงหลักหมื่น
ใช่สวยแชมป์อืม
ทั่วๆไปยังเจ็ดแปดพันเลย
อ่าใช่
อ่าใช่ไหม
ใช่
ก็
วันนี้ก็เลยจะมาบุกพี่เฉินเพิ่มอีก
เลย เลยจะมาบุกเพิ่มอ่ะ
<laughs>
มีประมาณรุ่นไหนบ้างพี่หลิว
อ่ามีอะไรครับ
อ่าฮะเออหนุมาน
ก็คัดเลือกกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่เซตนี้เลยอ่า อันนี้กล้องนี้อีกอ่าโอเคมาดูกันทีละองค์เลยนะพี่หลิวนะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็ ตะกรุดนารายณ์แปลงลูกนะครับนี่ เนื้อทองคำดอกจัมโบ้นะฮะนี่อ่า เดี๋ยวให้พี่หลิวลองตรวจดูหน่อย
อ่า
อ่า
ครับ
ครับผม
ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปก็อย่างที่รู้กันเลยพุทธคุณนะฮะอ่า ใส่แล้วกลับร้ายกลายเป็นดีนะฮะ
อืม
พุทธคุณก็จะเน้น ทางมหาอุดด้วยนะฮะ
อืมครับผม
คือกำบังทางกายไม่ให้ศัตรูเห็นแต่มีข้อแม้ว่า
อืม
อาจารย์น้องสั่งไว้ว่าเอาเวลาไปใช้ห้ามแกะตะกรุดออกจากกันอ่า
อืม ครับผม
องค์ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นกีบบัวเล็กรุ่นหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นี่อ่ะ
ในกล้อง
นี่นี่นี่กีบบัวเล็กรุ่นหนึ่งนะฮะ
แป๊บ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 หันอีกรอบนึง
อ่า
นี่นี่พี่เช่าองค์ที่สองแล้ว
หันอีกรอบนึง
อ่า
องค์นี้องค์เนี้ยสองหรือสาม
องค์ที่สอง
องค์ที่สอง
อ่าองค์ที่สองเพราะว่าคราวที่แล้วเขาเช่าตะกั่วไปแล้ว
คราวที่แล้วตะกัวอ่าตะกัวกี่
อ่าฮะ
อ่า
กี่แชมป์นะตะกัว
ตะกั่วสองแชมป์
สองแชมป์
อ่าตะกั่วสองแชมป์แต่อันนี้เพิ่งได้
อ่าฮะ
อ่า
มา
เพิ่งได้มา
เพิ่งได้เรายังไม่ส่ง
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะฮะ
อ่า
อ่า
เพื่อนๆก็คือสร้างปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งทางอาจารย์บุกเสก
อืม
ตอนราคาแรงๆนี่ราคาสูงมากตอนนี้ราคากำลังน่าเก็บอ่า
ครับอืม
นะฮะเดี๋ยวให้ตรวจเช็คดูก่อนอ่าโอเค
อืม
แล้วก็ ดูอันไหนถ้าไม่ชอบก็แยกมาได้เลยนะพี่
อ่า
ได้เลยครับ
อันนี้ก็คือเม็ดแตงปีศูนย์แปดนะฮะบล็อกวงเดือนหน้านะฮะ แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนนะนี่นี่สองกล้อง ในในกล้องเนี่ยภาพอาจจะไม่เห็นชัดเจนคือองค์จริงเนี่ย
ได้โฟกัสครับพี่ครับ
ใช่ องค์จริงเนี่ยผิวจะเป็นน้ำทองขึ้นน้ำมันก๊าซเลยนะฮะอ่า
อืม
นี่อ่าลองส่องดูก่อน
อ่า
อืม
ก็คือองค์เนี้ยก็คือเม็ดแตงปีศูนย์แปดเนี่ยคือเม็ดแตงมีหลายบล็อกมีทั้งปีศูนย์หกแล้วก็ปีศูนย์แปดนะฮะแต่เม็ดเนี้ยจมูก ร้อยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะและที่สำคัญคือผิวขึ้นลุ้งน้ำมันก๊าซเลยนะฮะอ่า
อืม
อืม
แล้วก็องค์นี้นี่ ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคพิมพ์เล็กนะฮะ ซึ่งถือว่าองค์เนี้ยผมว่าผมซื้อมาเนี่ยน่าจะเป็นองค์ที่ สวยที่สุดเลยนะตั้งแต่ที่เคยได้มาใช่เพราะว่าทุกอย่างองค์ประกอบหน้าตาทุกอย่างเนี่ยติดชัดหมดเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองส่องดูก่อน
องค์นี้สวยองค์นี้สวย อ่ะพี่ลอง
นะฮะ
ตรวจรายละเอียดหน่อยพี่
คือรายละเอียดก็คือรุ่นนี้พี่พลคือหน้าตาต้องติดชัดจมูกต้องโด่งคอคอติดชัดด้านหลังเนี่ยหลังตรงเจดีย์แล้วก็รอยเท้าเนี่ยคือชัดหมดอันองค์นี้ครบทุกองค์ประกอบนะฮะอ่า นะฮะ แล้วดูดูแล้วถ้าไม่ถูกใจก็แยกออกมาได้นะพี่อ่า
อ่าฮะโอเค
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นคู่เลยนะก็คือ หลวงพ่อทวดเนื้อว่าน
เอฟ สิบหก
รุ่น เอ็ม สิบหก ใช่ของพระอาจารย์นองวัดทรายขาว
ที่ไม่ได้
ซึ่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังห้อยเลยนะฮะนี่คู่นี้เลย
แค่ชื่อก็กินแล้ว
ใช่ เอ็ม สิบหก ก็ชื่อตาม พุทธคุณเลย
อืม
ตาม
โดนกำนันบุกโดนบุกถล่มด้วย เอ็ม สิบหก เละ แต่ว่าไม่เข้าอ่านะฮะ ก็ดูก็คือองค์คู่นี้ก็คือผมคัดมาแล้วหน้าตาเนี่ยติดคมชัดลึกหมดเลยพระไม่แตกลานเลย
ครับ
นะฮะอ่าแล้วก็ดูองค์ต่อไปเลยนี่อันนี้ก็จะคือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หน้าเลื่อนสมณศักดิ์แต่ว่าเป็นหลังสถูปปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับผมนี่
เดี๋ยวนี้ก็สวยนะครับ
นี่นะ ใช่อันนี้เหรียญเนี้ยผิวกระจกจมูกร้อยเลยนะฮะเพื่อนๆอ่านะฮะ อ่าเดี๋ยวให้พี่หลิวลองส่องดูหน่อยนะ
ครับ พุทธทวดสายผมเลย
ใช่หลวงปู่ทวดรุ่นนี้จริงๆราคาตอนนี้กำลังน่าเก็บมากเพราะว่าเออสมัยก่อนอะราคาสูงกว่านี้เยอะก็คือเหมือนหุ้นอะหุ้นพอมันมีลงก็จะมีขึ้นอ่า
ใช่ ใช่
อืม
แต่ราคาตอนนี้คือเวลาเราเหมือนจะเก็งหุ้นอะเราก็เก็งหุ้นที่ว่ามันไม่ใช่ว่าขึ้นไปสุดแล้วเราเก็งหุ้นที่มันกำลังจะ
ใช่
อืมใช่
ขึ้นดีกว่าเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย เลี่ยมทองได้เลยก็ตามนี้เลยตาม
อ่า
ใช่ครับ
รูปแบบเลย
ใช่
อืม
อ่าใส่กรอบอัดกรอบได้เลย
นี่แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นหนุมานนะเออแล้วหนังสืออยู่ไหนเนี่ย
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนังสือหนังสือเล่มไหนอะเล่มเล่ม
หนังสือองค์ดาราเล่มเล็กอะ
เล่มเล็กเหรอ
เออ
เดี๋ยวหาได้ก่อนเดี๋ยวหาก่อน เป็นไงอ๋อนี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงเออใช่ไหม
นี่อะ
อ่า
อะไรนี่อะไรหนุมานใช่ไหม
อ่า หนุมานหนุมานเนื้อผงคุกลักอันนี้เป็นองค์ดาราเลยนะพี่
หนุมาน องค์ดารา
เราจ้างเขาลงเหรอ
ไม่ได้จ้างลงอยู่แล้วนี่ หนุมานเนื้อผงคุกลักนะฮะ องค์ดาราอันนี้สอดตะกรุดทองแดงครับผมนี่
อืม
นะฮะนี่
อยู่มานานมากแล้วองค์เนี้ยนี่ไงองค์นี้ป่ะใช่ไหม องค์เดียวกันไหม
หนุมาน
อ่
องค์เดียวกันไหม
เนื้อผงคุกลัก
าเดี๋ยวต้องดู
เนี่ย
ก็สอดตะกรุดทองแดงนะฮะ
ต้องดูเดี๋ยวต้องดูองค์จริง
องค์เดียวกันไหม
เดี๋ยว
เนี่ยเทียบ
องค์เดียวกัน
ต้องขอดู
เทียบที่ก้นก็ได้พี่
อ่า
อ่าลองส่องดูเทียบที่ก้น
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยดูดูจากลักษณะการตะกรุดแล้วก็ดูรอยรอยรอยกดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอ่า
อ่าฮะอ่า
ก็คือ
อ๋อโอเค
รุ่นนี้เป็นเนื้อทำมาจากเนื้อผงคุกลักเพราะว่าหนุมานของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเนี่ยนี่นะเขียนไว้เลยปลุกเสกเนี่ย
ครับ
สามคืนเลยนะ
อืมฮึ
ตั้งโอ้โหนี่ตั้งแต่สิบห้าพฤศจิจนถึงยี่สิบสี่ธันวาสองห้าสองเก้าเลยนะนี่ปลุกเสกนานนะเนี่ย
สองเก้า
อ่าแล้วเหมือนปลุกเสกเพิ่มให้อีกสามคืนอ่า
อ๋อโอเค
เหมือนไหมครับ
นั่นแหละ
ก๊อปเหมือนไหม
องค์เดียวกันไหม
องค์เดียวกันเลยครับ
ก๊อปเหมือนไหม
อ่า
ก๊อปเหมือนไหมครับ
อืมเหมือนมาก
เหมือนเลยฮะอ๋อ
พอดีผมเกิดปีวอกพอดีอ่า
อ่าโอ้ปีเดียวกับผมเลย
ครับผม
นี่ก็เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะแต่ว่า
<laughs>
ตั้งนานไม่ไม่ไม่ได้ขายนะเคยมากี่รอบ
ไม่ให้พี่เลือก คนมาขอซื้อเยอะมากก็ก็ก็
ไม่ได้ขาย
ใช่
ไม่ได้เปิดเลย
อ่าพระเลือกเจ้าของ
อ่า
อ่า
แล้วก็มาถึงองค์นี้นะครับนี่ไพลีพินาศครับผม พิมพ์ใหญ่นะฮะ เนื้อทองแดง แต่องค์นี้นี่สวยแชมป์เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปสตูให้ชมนะฮะ
ขอให้สวยกว่าของเดย์ผมโอเคละ
นี่นะ อ่า
เอาเอาเอา
แน่นอนครับผม
เอา เอา เอา
อ่
โอ้
กวนอูครับผม
า แน่นอนครับนี่
เออของผมจูล่ง
เริ่มบัฟเลยอ่าลองส่องดูก่อน
ของผมจูล่ง
เอาเดี๋ยวก็เจอเล่าปีทีเนี้ย
องค์องค์กวนอูองค์จูล่งนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีองค์ขงเบ้งเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็คือรุ่นนี้ก็คือราคาเนี่ยโอ้โหตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยช่วงนั้น
เออ
หมื่นกว่าบาท ไม่สวยหมื่นกว่าบาทสวยๆก็สองหมื่นกว่าแต่ตอนนี้โอ้โหราคาแรงแล้ว
อ่า แต่ตอนนั้นเช่าไว้กี่เหรียญสิบกว่าเหรียญ
โอ้โหยี่สิบกว่าเลยผมก็ปล่อยไปก็เยอะนะแต่ตอนนี้ราคาเหมือนกลับมาสวิงขึ้นมาอีกรอบแล้ว
อืม อืม
มีคนขายกันถึงเจ็ดแปดหมื่นแล้วนะตอนนี้อ่า
อ่า
อ่าโอเค
ก็ดูเดี๋ยวดูไพลีพิราชน้องเดย์ว่าจะขึ้นถึงแสนสามไหม
เออ นั่น เดี๋ยวครับคนต่อเจ็ดหมื่นห้าแล้วไม่ขายนะ
นี่
อันนี้ก็คือ
เราขายแสนสาม
ท้าวเวสสุวรรณครับผมท้าวเวสสุวรรณนะฮะหลวงพ่อคงวัดวังสองต้นองค์นี้มีบัตรสภาพสวยของเว็บ
อ่า
G ด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาลืม
ครับ
เออนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่หลิวอีกทีหนึ่งแต่ให้พี่ตรวจสอบดูก่อนองค์ไหนถ้าพี่ดูพี่ไม่ต้องเกรงใจนะถ้ารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจหรือยังไม่สวยพี่สามารถคัดออกได้เลยนะ
ครับผม ได้แต่ผมดูแล้วสวยทุกองค์เลย
อ่า
อ่า
ดูเอาที่เราแบบว่าเราดูแล้วเราพอใจอ่า
ครับผม
นะฮะ นี่แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณให้พี่หลิวดูไปแล้วอ่ะเราแนะนำองค์นี้เลยนี่ก็คือนี่ ขุนแผนนะฮะเสน่ห์จันทร์เอาเอาติดมา นี่ขุนแผนเสน่ห์จันทร์นะฮะพระเนี่ยไม่มีแตกไม่มีลานนะฮะปกติรุ่นนี้จะแตกลานเยอะมากนะปกติที่เห็นแต่ร้านลังเทพอะเวลาเช่าพระจมูกต้องโด่งพระต้องไม่แตกไม่ลานเลยนะฮะนี่คือสไตล์ร้านลังเทพอ่ะลองส่องดูก่อนพี่หลิว
อืม อืม ได้ครับ ดีครับมาเช่าร้านพี่เฉินแล้วได้ความรู้ด้วยครับ
อ่า แล้วก็ให้พี่หลิวส่องอันนี้ก็จะเป็นปิดตาลายเสือครับผม ปิดตาลายเสือนี่ก็เหมือนเป็น signature อีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นเลยนะของสายหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะฮะอันนี้ต้องทำสองกล้องนะฮะเพื่อนๆนี่ ต้องถ่ายสองกล้อง อ่าพระองค์นี้ก็ผิวตึงไม่แตกลานเลยครับพี่หลิวปิดตาลายเสือนะฮะ
อืม ตา
สร้างสร้างปีลึกนะปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะ
แบบแบบนี้หกเงี้ยมาจากอะไรฐานตะแกรงปูเฮียง
อ่า
เออคล้ายๆอย่างนั้นน่าจะมีรูปแบบมาลักษณะจากอย่างนั้นใช่
อ่านี่แหละอ่า น่ะมาจากปูเฮียง หกเหลี่ยม
แล้วก็ระหว่างที่พี่หลิวส่องไปเนี่ยเราก็จะนี่เลย ผู้หินล่องกล้านะฮะพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะฮะรุ่นนี้จะมีเกษาแล้วก็มีแร่นะฮะองค์นี้ผิวตึงคู่นี้ผิวตึงไม่แตกลานเลยทั้งคู่ นะฮะ ก็คือพิธีเดียวกับปิดตาภูหินล่องกล้าพิมพ์สายลุงนะฮะซึ่งพิมพ์สายลุงเนี่ยมีตั้งแต่ราคา
อันนี้ อันนี้แบบเนี่ย
แสนสองถึงสามแสนอ่าอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเนี่ยแพงมากอันนี้แพงมาก
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแพงสวยๆเนี่ยสามแสนขึ้นเลยนะ
มาทำบุญสามแสนกว่าอ๋อ
ใช่แต่ลักษณะอย่างรุ่นเนี้ยคู่เนี้ยก็ยังราคายังยังยังไม่แพงยังอยู่
ครับครับ ยัง
หลักหมื่นบวกลบอ่า
ชื่อเหมือนผ่านศึกมาแล้วภูหินร่องกล้า
คือมันเป็นอย่างนี้ภูหินร่องกล้านี่มันเป็นสมรภูมิรบแต่
อืม
อ๋อ
ว่าทหารที่ห้อยไปเนี่ยพี่คือโดนยิงโดนอะไรไม่เป็นไรเลยเขาเลยตั้งชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่นภูหินร่องกล้า
อืม
ส่วนมากเห็นในในเฟซในอะไรเห็นนะภาพแจกแต่ทหารเยอะนะ
อ่า เออใช่
อ่าต่อแถวแจกทหาร
คือหลวงพ่อคงอ่ะจะมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทหารเยอะ
ทหารใช่ไหม
ก็โอ้หลายคนทหารเยอะมาก
อืม
นะฮะ
องค์นี้มีเส้นเกศาด้วย
มีเกศาอ่าส่วนใหญ่จะมีเกศาไม่ได้จริงๆในในองค์พระมีทุกองค์แหละแต่บางทีบางองค์ก็ผดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็มี
ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะ
อ่า
ครับอืม
สวยสวยทั้งคู่ไหมสวยตึงทั้งคู่ไหม
สวยโอ้ระดับที่ร้านลังเทพแล้วอืม
อ่า
ไม่เอามีเม็ดแร่ด้วยนะ
อ่าใช่มีเม็ดแร่
ใช่มีเม็ดแร่ด้วย
ใช่แล้วก็ อันนี้ก็คือจับบาทนะครับก็คือแบ่งให้พี่หลิวเนี่ยองค์สุดท้ายละ เออเพราะว่าเยอะแล้วไง อันนั้นได้ไปก็ขายไป
ขาย
เออ
อืม
จับบาทได้ต่อไปแต่จะนิยมมาก
อืม
ใช่จับบาทอีกหน่อยอีกหน่อย
ประสบการณ์
ประสบการณ์เยอะแน่นอนครับ
หมื่นขึ้นไม่ต้องอีกหน่อยหรอกเพราะตอนนี้ทั่วไปก็เจ็ดแปดพัน
ขึ้นแล้ว ใช่ใช่
นะ แล้วก็สวยๆก็เป็นหมื่นแล้วอ่า
เออ องค์นี้ก็ไม่แพ้องค์องค์เก่า
ใช่ครับมีเขม่าบล็อกด้วยอันนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นนั่งหัวเสือนะฮะหลังเรียบครับผม ผิวประหลอดหน้าหลังเลยนะฮะ อ่านี่ นั่งหัวเสือหลังเรียบสุดยอดประสบการณ์นะฮะอ่าโอเคอ่ะพี่หลิวลองส่องดู
อ่าฮะนั่งหัวเสือ
อ่า
อ่า นี่พอผมมาคุยกับพี่เฉินผมก็กลับไปศึกษาอีกนะ
อ่า
กลับไปดู
ก็จะได้ความรู้เพิ่ม
ใช่ แล้วเลยกลับกลับมาบุกอีกรอบหนึง
อ่า เริ่มติดใจ
เริ่มติดใจ
คือบางครั้งเราซื้อเราคิดว่าเรายังไม่แข็ง
ใช่
บางทีเราก็หาคนที่เป็นผู้รู้ที่ว่าคิดว่าเชื่อใจได้นะ
ความ ใช่ใช่
อ่า แล้วก็
ที่สามารถให้ความรู้เราได้
อันนี้ก็จะเป็นเสือรุ่นสองครับ นี่สององค์ เสือรุ่นสอง ไอ้หลวงพ่อคง นี่นะครับ เสือรุ่นสอง อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คัดมาแล้วสวยทั้งคู่ฮะผม
อ่าฮะอันนี้ไม่ต้องส่องแล้วฮะ
ผมผมคัดมาจาก โอ้โห ตอนนั้นซื้อมายี่สิบกว่าองค์มั้งพี่เออ
ใช่ ตาเปล่าก็
อันนี้เหลือสององค์สุดท้ายแล้ว
เหมาเหมา
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะฮะ อ่า รูปถ่ายหลังตะกรุดสามกษัตริย์ครับผม ก็เป็นของดีราคาเบาๆนะฮะ อันนี้น่า น่า น่า น่าห้อยบูชามากเลยนะฮะ ยังหลักพันอยู่ นะฮะ นี่ อ่า พี่อยู่ลองดูครับ
ครับผม ตะกรุดก็ขนาด
น่ารัก
เท่ากัน
ใช่ น่ารัก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จสายลุงครับ หลังก็จะเป็นหลังรูปเหมือนนะฮะ อ่า นี่ครับ สมเด็จสายลุงหลังรูปเหมือนครับผม นี่ พระยังราคาไม่สูงครับพี่หลิว นี่เก็บได้
ใช่ฮะ เก็บไปก่อนเดี๋ยวราคาพอราคาขึ้นเดี๋ยวลุงนี้ลุงนี้
อ่า ใช่ เนี่ยเนี่ยคนจะพูดอย่างนี้กันเยอะ
<laughs> ลุงนี้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จ รูปเหมือนนั่งหลังเสือ นี่นะฮะ เนื้อทองแดง พวกนี้ยังไม่แพงครับ เล่นกันอยู่หลักพันนะฮะ แต่ว่าถึงจะหลักพันก็สวยทุกองค์ มีพระมีประหลอดอยู่ในซอกๆนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ อ่า อาจจะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะฮะ แต่ถ้าอยากชมชัดๆนี่ก็ต้องไปดูในเว็บไซต์ของพี่หลิวนะฮะ
เว็บ ท่าประจัน
ชื่อร้านหลิวมรดกไทยในท่าพระจันทร์นะครับอ่า
เหรียญตกไทย ครับผมเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ลงให้ครับ
ครับผม ก็ นี่ก็จะเป็นพระสังฆจายฮะ หลวงพ่อคงซึ่งหายากมากนะ สังฆจายนี่คือ ไม่ค่อยเจอครับ ในตลาดไม่ค่อยเจอนะฮะ นี่ฮะ สังฆจายหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด อ่า
อุ้ยเต็มฐานแล้วอะต้องอาย้ายนี้ดีกว่าเต็มละ
อ่า ใช่ใช่
เต็มละอ่า
อ่าอันนี้ก็ส่องดูก่อนนะฮะ สังฆจาย
กระจาย
อ่า
โอ้ ถ่ายไป เพิ่งจะสองทุ่มสิบเรื่อยๆพี่สบาย นี่ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญแซยิดครับผม เหรียญแซยิด องค์จริงนี่ผิวขึ้นประหลอดเลย นี่ผิวขึ้นประหลอดเลย นะฮะ เหรียญแซยิด อันนี้ก็เหรียญแซยิดครับ เฮ้ย ลืมลืมเดี๋ยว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  นี่นี่นี่เหรียญแซยิดนะฮะ
<laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ผมไม่เห็น
ผิวประหลอดหน้าหลัง เดี๋ยวต้องให้ เอฟ ซี ของช่องหลิวมรดกไทยดูด้วยนะฮะ
เหรียญมรดกไทยใช่
อ่า แล้วก็แนะนำอันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญผูกพัทธสีมาครับ พิธีผูกพัทธสีมาของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะ นี่ครับผม
สภาพสวยทุกองค์
อ่า ใช่ไหมเราคัดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ผิวอย่างเดียวนะ จมูกด้วยนะ
ครับ ครับ
คือทุกอย่างต้อง perfect พี่
perfect ไม่งั้นเสียชื่อร้านลังเทพเลย
อ่า ใช่ คือเรา เขาเรียกเลย เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะรังเทพเนี่ยอ่า
ใช่ครับใช่ครับ คือมาเช่าร้านลังเทพสบายใจครับ
อ่า
สวยจบ
คือโดนสวดได้อย่างเดียวคือแพงอ่า
แพง เพราะเราก็ซื้อมาแพง
ใช่
ใช่อันนี้ก็จะเป็น
ลูกค้าโทรมาผมก็บอกนะก็เช่าจากร้านลังเทพเหมือนกัน
อ่า
อ่าผมก็เช่ามาแพงเหมือนกัน
อ่า
อ่า
นะฮะแต่เขาก็สู้ใช่ไหม
สู้ครับถ้าคนไหนไม่สู้ผมก็ไม่คุย
เออนี่ครับอ่า รุ่นมงคลเก้านะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์นางพญาครับผม อ่านะฮะ อ่ามงคลเก้าพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพิมพ์นางพญา นี่นะฮะอ่ะอีหลิวลองส่อง
อ่าครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมงคลเก้าเหมือนกันพิมพ์อ่าสมเด็จปกโพครับผม แล้วคัดสวยทุกองค์ฮะพระก็ปั๊มออกมาได้ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มีน้ำทองอยู่ในซอกทุกองค์นะฮะ นี่นะฮะ
แต่ว่าลูกค้าบางคนเขาเขาเช่าพระสวยไปเขาโทรมาขอบคุณอีกนะ
อ๋อก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
เออ ใช่พอเขาได้พระถูกใจเขาโทรมาขอบคุณอีก
อ่าโอ้ ครับผม
บางทีผมบอกผมเปิดเช่ามาแพงไม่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 อยากเปิดเขาบอกให้เปิดพอเปิดไปเขาเขาชอบเขาก็เขาก็เช่า
อ่า อ่า อ่า
เขาเช่าไปถูกใจโทรมาขอบคุณเออ
ใช่คือถ้าสมมติว่าเวลาบางทีเช่าพระเนี่ย
ครับ
ถ้าเราขายพระที่มันไม่เดิมเนี่ยเราก็ต้องมานั่งทะเลาะเขาทีหลังนะพี่เออต้องมานั่งทะเลาะต้องมานั่งอะไรมันไม่จบอะพี่อืม
ใช่ ไม่จบใช่ครับใช่ครับอันนี้เขาโทรมาขอบคุณเราอีก
ใช่
อืมโทรมาขอบคุณเราอีกเพราะว่าเรา ขายพระ อ่าพระสวยให้เขา
อ่ะพี่หลิว
ครับผม
ตรวจสอบแล้วมีอันไหนไม่ชอบมั่ง
ชอบทุกองค์
ชอบทุกองค์นะอ๋อมั่นใจ
ชอบทุกองค์ ครับมั่นใจ
อ่าอ่ะมาถึงเรื่องราคาเลยเดี๋ยวผมให้พี่หลิวเป็นคนกดเลยนะ
ข้ามร้านไหมครับ
ครับผม
อ่านี่ไง
ข้ามร้านไหมครับ
ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆชุดนี้ถ้ากดออกมาแล้วนะฮะ
อ่าฮะ ทั้งมีทั้งหลักทั้งอันนี้นะ
อ่า มีทั้งหลักทั้งย่อยอ่ะ
ครับผม
เอาย่อยก่อนหรือหลักก่อนเอาย่อยก่อนไหม
มา เนี่ยไล่นี้เลย
นิยมมากบอกเลยเนี่ย
ใช่
กับบาทเนี่ยบอกเลยเพราะทหารทางใต้เนี่ย จะเช่าตะลึงเสียเท่าไหร่รุ่นเนี้ย
กับบาทที่สองพิธีนะปลุกเสกสองพิธีนะ
อ่า
อ่าคนที่ไม่เช่าผมก็ทางเป็น
เนี่ยเห็นไหม
อยู่อยู่ใต้นะ
นี่เนี่ย
อ่า
อ่า
ตอนนี้ให้ให้มาเช่าผมส่งความเห็นก็เนี่ยทางใต้หมดเลย
อ่
ทางใต้หมด
อ่าระเบิ
า
เลยใช่
ดทางใต้หมดเลยเนี่ย
เออภาค
ต่อไปรุ่นเนี้ยแน่นอน
อ่า
ภาคตอนออกแต่คนใต้มาเช่า
หัวทุนไงพี่บางอันทุนเราถูกเรามีกำไรตรงนั้นกำไรตรงนี้อันนี้เป็นยอดเท่าไหร่แล้วครับพี่
อืม แต่
อ่าอันนี้ผมบอกได้สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
หลิว สี่แสนเจ็ดหมื่นขอผมกดอีกทีนึงนะอ่าโอเคขอนี้
ได้ครับผม
โอเคตรงครับ
เอาพี่ต่อย
อ่า อะไรวะ
ก็โอเคตรงอ่ะ
เอาเหรออ่ะตรงครับนี่ยอด สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับผม นี่ครับนี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทยอดตรงนะครับ นี่นะครับเรามาดูอันนี้นับตังค์มาแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยครับ
อันไหนไหนพี่ช่วยลองนับปึกนี้โชว์หน่อยผมอยากเห็นหนุ่มแบงค์นับเงินหน่อยผมจะดูว่าคนนี้นับเงินเร็วไหมอ่าอ่าลองลองนับโชว์หน่อย
โอ้ นี่ ลาออกมาหลายปีแล้วนะ
เล่าอะไรพี่แล้วนะดูไหนดูเดี๋ยวดูลีลาการนับเงินของหนุ่มแบงค์หน่อยลาออกมาเกือบจะได้เป็นผู้จัดการอยู่แล้วนะเออลาออกมาก่อนนะฮะอ่าอยากจะมาเป็นเซียนพระ
ลาออกมาหลายปีแล้ว ผมก็เป็น เป็นเซียนพระดีกว่าเซียนพระรวยกว่า
อ่า นี่นะดูดูการนับเงินครับปึ๊บนี่นี่นี่ให้ให้ดูการนับเงินว่าเนี่ยพนักงานแบงค์เขารับเงินกันอย่างนี้จริงๆนะฮะ นี่นี่นี่เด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 แพลนหน่อยนะ นี่ นี่แล้วการนับเงินนี่นะมันก็จะมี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  step ในการนับเงินนะ นี่เดี๋ยวดูว่าครบไหม
อ่ะ
อ่า ก็เนี่ยเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวพี่เฉินรับอีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้ step การนับเงินของพนักงานแบงค์นะแต่ step การนับเงินของเขาเรียกอะไรนะพวกพวกเถ้าแก่เขาจะนับกันอย่างนี้ใช่ไหมเออพวกพ่อค้าชอบนับอย่างนี้
อ่าฮะ อ่า พ่อพ่อค้าอ่า อ่า
อย่างอย่างตัวผมนะใช่ไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
อ่าอ่า อ่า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 ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า ผมเห็นพนักงานแบงค์ก็จะบอกว่าเนี่ยพวกพ่อค้าเขาชอบนับเงินกันอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะชอบมัดแบบ
อ่าใช่
เป็นทีนึงสิบปึกอ่า
ติดอ่าอ่า
ใช่ป่ะเนี่ย
เป็นแหนบเป็นแหนบ
เนี่ยบ้านผมเนี่ยนับอย่างนี้
นั่งไง อันนี้นั่งไง
ใช่
นะผมผมผมนับอย่างนี้ผมนับอย่างนี้อ่าพี่นับไงอ่าพี่นับไง
โอ้ผมนั่งงี้ อ่าผมขายของนะ
อ่า
อ่าพี่นับไง
หนึ่ง สอง
โอ้โห ก็
นี่เท่าไหร่
โอเค วันนี้ก็ อันนี้เป็นยอดอันนี้อันนี้สี่แสนนับมาแล้วเนาะอ่า
สี่แสนใช่ครับ
อันนี้สี่แสนบาทแล้วอันนั้นอีกเท่าไหร่วะเจ็ดหมื่นแปดพันใช่ไหม
เจ็ดหมื่นแปด อ่าฮะ
อ่าโอเค
อ่ะผมก็ต้องรับนะเนี่ยเวลาผมโอนเนี่ย
ใช่ใช่
อ่าตอนตอนรับเงินน่ะ
ตอนรับเงินผมเอา
เจ็ดแปดได้พี่
เออดีมาก
อ่านี่นี่นี่เป็นยังไงก็ราคานี้ไม่ต่อเลย
มีมีของสมโน
ไม่ต่อครับขอแถมสมุด
มีของ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
โอ้
นี่จอยกมือให้เลย
เฮ้ยเรามีของสมสมน้ำหน้าคุณให้ด้วยนะ
ถ้าสมนาคุณเลยนี่
เออ
สมน้ำหน้าคุณ
อ่า
สมน้ำหน้าคุณ
เออ
นี่พี่ซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยผมขอมอบนี่ให้เลยหนังสือหนึ่งเล่ม
เออ
แถมหนังสือหลวงพ่อสดโอ
อ่าแล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หาไม่ได้ครับหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
้
รอแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรจะแถมอะไรกัน
หนังสือหนังสือหายาก
ฮะ ไม่จะแถมอะไรกัน
แถมสมเด็จให้ผมอีกองค์หนึ่ง <laughs> คือ
นี่ครับ ก็แถมให้อีกองค์หนึ่ง อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดพระอาจารย์นองวัดทรายขาว
โอ้ยขอบคุณครับ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ
โอ้โห
นี่นี่นี่
อ๋อ
แถมให้พี่หลิวนะฮะเพราะว่าที่แถมให้เนี่ยคือเขาซื้อเราไป
เฮ้ย
สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ย
อืม
คือเรากำไร สามแสน
แถมน้อยแถมน้อยไปอ่ะ
เออ อุ้ยองค์นี้นี่
นี่ต้องแถมตรงนี้
เฮ้ยโอ้โห
พี่เดียว
เออ
ใจเย็น
เออนะลูกค้าระดับ
เพราะคล้ายๆกัน
เออต้อง
เนี้ยเออ
ตอนนี้ตอนนี้เอแล้วแหละ
เออ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ล้านกว่าบาทเลยนะ
เออ
อันนี้แถมให้ให้พี่หลิวันะฮะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ก็คือวันนี้ก็เป็นการทำคอนเทนต์อ่าพี่หลิวมาบุก ลังเทพนะฮะมีทั้งพระย่อยแล้วก็พระระดับกลางแล้วก็เป็นคอนเทนต์แรกของพี่หลิวในช่องของหลิวมรดกไทยด้วยนะฮะ
ลังเทพ อือฮึ พี่หลิว หลิวมรดกไทย
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดต่อเอ้ยไม่ใช่ติดตามพี่หลิวได้ทั้งสองช่องทางนะฮะก็สนใจพระเครื่องของพี่หลิวมรดกไทยเนี่ยก็
ยอด ติดต่อฝากติดตาม ครับ
เชิญชมได้ตอนนี้ในเว็บท่าพระจันทร์ร้านหลิวมรดกไทยนะเพื่อนๆ
หลิวไทยครับ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่หลิวเนี่ยเขาก็กำลังจะได้ตู้ที่อยู่บนห้างพันทิพย์นะฮะถ้าจะซื้อขายนัดซื้อกันก็สามารถนัดเจอพี่หลิวมาเจอกันที่ร้านลังเทพก็ได้อ่าไม่เป็นไรนะฮะยินดียินดีใช่ไหมพี่หลิว
ครับ ได้ครับ ครับผม ยินดีครับผม
อ่าแล้วเสร็จงานนี้เราก็จะไปที่ที่ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะคอนเทนต์คอนเทนต์ตายอีกแล้วคอนเทนต์เสี่ยงตายอีก
อ่า
กินข้าวกินกินข้าว
แล้ว
อ่ากินข้าวที่
เออกินข้าวกินข้าวอ่ะ
กินข้าวอ่า
โอเชียนหน่อยอ่านะฮะ
เออคอนเทนต์หายนะอีกแล้ว
อ่า ก็โอเคก็ชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็
ไอ้กล้องไหนกล้องไหนทีเนี้ยเออ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
Subscribe ในช่องลังเทพและช่องพี่ หลิวมรดกไทย
หลิวมรดกไทย
หรือว่าไทย
เขาจะเก่งๆหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า
คลิปแรกคลิปแรก
ใหม่ๆครับ
อ่าเป็นคลิปแรกนะ
อ่า คอนเทนต์
คลิปแรก
ฮะผมก็พยายามปั้นพี่หลิวเขาเต็มที่นะ
แรก
ครับ
อ่า
ป่าดันป่าดัน
อ่า เจ็บมาเยอะโดนมาเยอะใช่ไหม
เจ็บมาเยอะ ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะครับ
อ่า ตอนนี้จะไม่เจ็บแล้วนะ
ไม่เจ็บแล้วครับ
จะหนักกว่าเดิม
แต่เหรียญนี้สะดุดมากขายคืน
เออ
เออ
ไหมครับเนี่ย
องค์นี้องค์นี้เช่าพี่เฉินมาแสนห้าเดี๋ยวรอขายคืนพี่เฉินสองแสนห้า
สะดุดมาก
รอจัดไปครับพี่อ่า
รอจะไป
ก็โอเค วันนี้ตัวผมเฉินลังเทพ พี่พลลังเทพ
สวัสดีครับ
พี่หลิวมรดกไทยแล้วก็เดอะจอขอเดอะล็อกโชว์ทั้งสองช่องเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ